แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot จักระที่ ห้า ของคุณ ใครอยากรู้เรื่องจักระเพิ่มเติมไปเช็คดูใน playlist podcast ของ Minerva ได้ค่ะ จักระที่ ห้า เป็นเรื่องของการสื่อสาร การพูดให้มันตรงกับหัวใจ ตอนนี้คุณนะคะอาจจะบอกลากับเรื่องราวอะไรบางอย่าง และมันเหมือนกับว่า คุณต้องการแกะเปลือกตัวตนภายในของคุณออกมา คุณยังไม่ได้สื่อสารในสิ่งที่ใช่สำหรับตัวตนของคุณจริงๆ บางครั้งคุณต้องการขอโทษหรือว่าให้อภัยกับใครบางคน มันมีสิ่งที่เป็นอัตตาหรือสิ่งที่ขวางกั้นคุณเอาไว้ ทำให้คุณไม่กล้าที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา เขาแนะนำให้คุณพักก่อนนะคะ แล้วให้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น เห็นแสงสว่างภายใน เห็นความรู้สึกภายในของตัวคุณเอง เมื่อคุณเติมเต็มตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง สิ่งต่างๆ มันจะออกมาจากหัวใจของคุณเองโดยอัตโนมัติ เมื่อคุณเชื่อมั่นในเส้นทางนี้ คุณจะกล้าพูดและกล้าสื่อสารมากขึ้น หากต้องการเช็คจักระส่วนตัวทักทายมาได้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ